ThaiFranchiseTV.com สาระดีๆ วาไรตี้ธุรกิจสำหรับ SME และแฟรนไชส์
ร้าน
กาแล็กซี่เนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมี compass อยู่ทุกอัน
พัฒนาการ มีรายได้หลักค่าใช้จ่ายในปัจจุบันนี้นะคะเป็นร้านแรกที่ทำมาประมาณ
ท่านหยิบมาแล้วมาดู
8-9 ปีแล้วมีรายได้เนี่ย
กฎข้อที่หนึ่งคือเวลาท่านวัดทิศ
80,000 บาทถึง 100,000 บาท
อย่าวัดในร้านของท่าน
หักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้ว
มันจะผิด
เอาต่อเดือนค่ะต่อวันนี้โหตายพอดีค่ะ
เพราะว่ามันจะมีน้ำหนักของโล นะครับต้องถอยออกมาจากร้านหน้าร้านประมาณ 3-5 เมตร
ถ้าต่อวันนี้คุณพี่มือ
นะครับ เราเคยเห็นสมัยก่อนเนี่ยสินแสใช้เข็มทิศหลอกแกได้เคยเห็นนะเข็มทิศเป็นไม้
อันนี้แฟรนไชส์ของเรานะคะต้นเดือนในการลงทุนอยู่ที่ 195,000 ถึง 450,000แตกต่างกันไปแล้วแต่ทำเล
แล้วเอาเข็มทิศหลอกแกเนี่ยไปจี้อยู่ตรงประตูเคยเห็นนะ
การตกแต่งทำเลนะคะตามความเหมาะสม การตกแต่งของทำเลบางที่เนี่ยเล็กใหญ่ไม่เท่ากันตกแตกต่างกัน
แล้วเข็มทิศเนี่ยมันกระดิกสินแสโอ้โหที่นี่เฮี้ยน โอ้โหเดี๋ยวนี้เข็มทิศ work จริงๆนะฮะคือ มันอยู่ตรงประตูมันก็ต้องกระดิกนะเพราะว่ามันมีโลหะเนี่ยกวนอยู่ นะครับไม่มีอะไรเฮี้ยนนะมันเป็นสนามแม่เหล็กท่านถอยหลังมากฎข้อที่หนึ่งถอยหลังมา 3 ถึง 2 3 ถึง
มากค่ะ อย่างนี้เลยค่ะอันนี้นะคะจะเป็น
5 เมตร
เดี๋ยวไปเอกสารก่อนอันนี้นะคะเป็น
กฎข้อที่สองคือท่านจะต้องหันซ้ายขวาไปดูรถด้วย
การสัมมนาให้ความรู้ก่อนการลงทุนอันนี้จะเป็นใบตอบรับ
นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมไม่เคยพูดเรื่องนี้แล้วมีคนโดนรถเฉี่ยวเรื่องจริงนะฮะ
เราจะมีการสัมมนาทุกเดือนนะคะแต่ว่าในรอบเดือนกรกฎาเนี่ยเพื่อรองรับคนที่มาในการ KSME นะคะ
อาจารย์ช้างเนี่ยไปแนะนำให้ดูทิศ ดูอยู่ในซอยเพลินๆเนี่ย
อันนี้นะคะเราจะมีในวันเสาร์ที่ 7 กรกฎาคมนะคะ
มอเตอร์ไซค์มาจากไหนก็ไม่ รู้มีที่ชงหรือเปล่า
แล้วก็มีวันพฤหัสที่ 12 แล้วก็วันเสาร์ที่
ถอยออกมาแล้วท่านดูหน่อย ว่า
21 กรกฎาคมแต่บางท่านอาจจะไม่ได้โทรมาสอบถามเมย์ได้ว่าอยากจะเข้าฟังสัมมนารอบไหนมีสัมมนารอบไหนบ้างอยากจะเข้าฟังกี่คนที่นั่งได้เราสัมมนาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการนี้นะคะเป็นเพื่อเป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นในการทำธุรกิจแฟรนไชส์หากไม่ทำกับเรานะคะ
รถมันมาหรือเปล่า ก่อนรถปุ๊บท่านก็ดูเข็มทิศทุกอันในโลกที่ไม่เสียนะครับจะหันไปทางทิศเหนือ นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆดูพร้อมกันนะ เราดูจาก อย่างนี้นะฮะ ผมเปิดเข็มทิศออกมานะครับปึ๊บนะครับ
ต่อไปคุณจะมีความรู้ในเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์เวลาจะไปทำแฟรนไชส์อะไรจะได้ไม่โดนหลอกแล้วก็
เห็นนะฮะ เข็มทิศเนี่ยชี้ของผมเนี่ย
เพราะว่า คุณจิรพัฒน์ของเรานะคะ
ชี้จริงๆมันผิดนะฮะเพราะว่านี่เราวัดเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ
นอกจากเป็นกรรมการผู้จัดการและเป็นเจ้าของของ winsend แล้วนะคะยังเป็นอุปนายกแฟรนไชส์แต่เราจะให้รายละเอียดในเรื่องของแฟรนไชส์ธุรกิจ
ชี้ไปทิศใต้อยู่ด้านหลัง นะครับ ทิศใต้ไปอยู่ด้านนี้
winsend ว่า ไอปี5 บาท 10 บาทเนี่ยเราจะได้รายได้ยังไงหักยังไงบ้างเราเริ่มต้นทุนเท่าไหร่แล้วจะคืนทุนเมื่อไหร่เราจะให้รายละเอียดทั้งหมดเลย
ทิศใต้เนี่ยทีนี้ผมยืนถอยหลังผมเดินถอยหลังมา 5 เมตรแล้วนะ
เช่นเดียวกับคำถามของคุณพี่เมื่อสักครู่นี้นะคะถ้ามีทำเลทำยังไงแน่นอนค่ะว่าผู้
มีรถแล้ว ทิศใต้อยู่ด้านนี้ ตรงที่เรานั่งอยู่นี่คือทิศอะไรฮะ
สนใจสัมมนาเนี่ยหลายๆท่านโทรมาถามเลยว่าถ้ามีทำเลเมย์บอกว่าขอแนะนำว่าให้เอาทำเลมาด้วย
มีใครตอบตะวันตกไหมฮะผมจะลงไปช้อปปิ้งเลยนะฮะ
ถ่ายรูปทำเลมาทั้งซ้ายขวาหน้าหลังถ่ายมาเลยก็ได้ค่ะว่า
ตรงข้ามกับใต้ก็ต้องเป็น เหนือ ถูกไหมฮะ
บอกว่าแลนด์มาร์คละจุดของคุณเนี่ยในทำเลแต่ละที่ทำงานเนี่ยติดกับอะไรบ้าง
มุมทางด้าน ล้างรถนี่คือทิศอะไรฮะด้านนี้ด้านขวา
ในระยะรัศมี 1 กิโลเมตร
ทิศตะวันออกถูกไหมฮะ
2 กิโลเมตรมีเซเว่นมีโลตัสข้างหลังมีสถานีตำรวจข้างๆเป็นโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะสามารถบอกเราได้มีคนสัญจรไปมาเส้นถนนตรงนี้ไปทะลุตรงไหนได้บ้างเราจะวิเคราะห์
มุมทางด้านกระทรวงพาณิชย์นี่คือทิศ ตะวันตกถูกไหมฮะ เอายากขึ้นมานิดนึง ตรงช่างภาพเนี่ย ด้านหน้าเนี่ย
ทำเลลูกค้าให้โดยละเอียดในแต่ละทำเลเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ
ด้านนี้คือทิศอะไรฮะตรงจอเนี่ยฮะ
จะเรียนให้ทราบว่าในธุรกิจแฟรนไชส์ทำไมเราต้องมีการสัมมนาแล้วก็เป็นการสัมมนาฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดเพราะเราต้องการให้
มีคนตอบ ตะวันออกตกเฉียงเหนือ ท่านไม่ต้องตอบถูกก็ได้
ผู้ที่สนใจทำธุรกิจกับเราอะค่ะได้เข้าใจถึงธุรกิจอย่างแท้จริงไม่ใช่
เราไม่ได้มีอะไรให้ ด้านนี้คือตะวันออก เฉียงเหนือ
ไปทำแล้วนะคะแล้วไม่ประสบความสำเร็จทำเลเนี่ยเราไม่ใช่แค่แบบอยากขายแฟรนไชส์พี่ทำของหนูเธอทำเลพี่ได้อย่างเงี้ยเราจะไม่ใช่ค่ะเราจะวิเคราะห์ไปแล้วเราจะไม่มีการผูกมัดกับผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะเพราะว่า
นะฮะ จอด้านนี้คือตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับมุมตรงด้านหลัง นะครับก็เป็นตะวันออกเฉียงใต้ นะครับมุม ทางด้านนู้นนะฮะประกันภัยก็เป็น
ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ถ้าไม่ชอบเราไม่ทำก็ไม่ได้ค่ะเดินกลับบ้านไปเลยก็ได้เพราะว่าแต่คุณก็จะมีความรู้ในด้านแฟรนไชส์ไปอยู่แล้วนะคะ
ตะวันตกเฉียงใต้นะครับท่านกลับไปที่ร้านโอเคได้ละมีภาพเข้าใจนะครับกลับไปที่ร้านนะครับที่ออฟฟิศ
หรือว่าถ้าชอบเรามาคุยกันได้หมายถึงว่าเราศึกษาให้ทั้งหมดเบื้องต้นนะคะเรามีการทำการตลาดให้ลูกค้ามีการขอตู้
เราจะต้องมีแมทริกแบบนี้ ถูกไหมฮะใครไปแล้วมี 7หรือ 9 ทิศ
ATM ให้ด้วย
แสดงว่าเรามีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ลูกค้าบางท่านต้องการ ตู้ ATM เพื่อเป็นการบริหารสำคัญร้านความสำคัญร้านยังไงก็คือว่าถ้ามีตู้
หนึ่งพอเรารู้แบบนี้ปุ๊บ ผมบอกว่าปีนี้ทิศตะวันตกดีมาก
ATM หน้าร้านเรานะคะ
นะครับทิศตะวันตกก็คือทาง
เอา อันนี้ในเรื่องของดิวของธนาคารเนี่ยธนาคารเขาจะมาดิวกับร้านเราเองว่าจะชำระ
กระทรวงพาณิชย์ นะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือว่าในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าโชคเนี่ยมันจะมาจากตรงไหน
จะเข้าเดือนเท่าไหร่อะไรยังไงจ่ายเป็นรายปียังไงอันนี้ธนาคารจะคุยกับเราเองแต่ว่า
ฮวงจุ้ยเป็น ภาษาจีนกลางนะครับแปลว่าเฟิงสุย
เราจะเป็นคนมาทำเรื่องดำเนินการขอตู้ ATM ให้นะคะก็คือว่าด้านนั้น
เฟิงเนี่ยคือหยง สรุปแล้วนะครับท่านจะต้องกลับไปยืน
ใช่ได้ความประสงค์การแต่ว่าโดยเบื้องต้นนะคะทางบริษัทเราจะไม่ขอตู้
เลย ตรงทิศตะวันตกของร้าน
ATM ให้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นการตลาด
เปิดประตูหน้าต่าง แล้วดู